ฮักกันดีกว่าซังกัน แล้วก็วันหน้าอาจจะพร้อมสู้พร้อมลุยเพชรบ้านแพงเราก็เป็นไปได้ ฉะนั้นก็คือให้อภัยกันจะดีที่สุดครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องเจ๊เกียวสตอรี่แฟนคลับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับนะคะมื้อนี้มาทักทายกับพี่น้องช่วงบ่ายๆอากาศฝนกำลังริน มาเว้าถึงเรื่องของน้องก้อยชาลินีนางเอกคนเก่าที่ออกจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนหน้าที่น้องออมแอมสิเข้ามา พี่น้องทุกท่านแฟนคลับสาวน้อยคงสิจำกันได้ ก้อยชาลินีได้ออกจากวงสาวน้อยไปก่อนที่จะหมดฤดูกาล โดยที่บ่ได้แจ้งให้ทางบอสโจรู้ล่วงหน้า อยู่ๆก็หายเงียบไปเลย ติดต่อบ่ได้เฮ็ดให้ตอนนั้นทางวงได้งงไปตามๆกันค่ะ แต่ก็ยังดีที่เพิ่นมีนางเอกที่เก่ง มีความสามารถมาแสดงแทนเป็นนางเอกรจนา คือน้องสุดสายใย น้องได้ขึ้นมาเป็นนางเอกแทนจนจบฤดูกาล การออกจากวงสาวน้อยทั้งๆที่ยังมีสัญญาอยู่เฮ็ดให้น้องก้อยชาลินีต้องเดินทางมาเคลียร์ตัวเอง เคลียร์ปัญหากับทางบอสโจและซ้อนุช เมื่อสองมื้อที่ผ่านมาเนาะค่ะ น้องก้อยชาลินีได้เดินทางไปที่บ้านบอสโจซ้อนุช โดยการไปในครั้งนี้ น้องก้อยชาลินีได้นำกระเช้าของขวัญไปกราบขอขมาบอสโจกับซ้อนุช และได้กล่าวขอโทษที่น้องได้ทำผิดต่อทางบอสโจ หรือต่อวงสาวน้อย ทางบอสโจกับซ้อนุชเพิ่นบ่แม่นคนใจไม้ไส้ระกำเนาะพี่น้อง บอสโจกับซ้อนุชพร้อมให้อภัย และอำนวยอวยพรให้น้องก้อยชาลินีให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้า ให้ดังๆปังๆ บอสโจซ้อนุชยังบอกน้องก้อยอีกว่าฮักอยู่คือเก่าบ่ได้ถือโทษโกรธเคือง และบอสโจก็เว้าประมาณว่าบ่ว่าสิไปไสมาไส ถ้าสิไปอีหลีอยากให้จบฤดูกาลก่อน จะเป็นการดีที่สุดพร้อมกับการไปลามาไหว้ อันนี้ก็ถูกต้องนะคะพี่น้อง การที่น้องก้อยชาลินีเฮ็ดแบบนั้นก็ถือว่าบ่ถูกต้องเลยนะคะ ถ้าเผื่อทางวงบ่มีตัวแทนเลย แย่อยู่คือกันนะคะก็ยังดีที่มีน้องสุดสายใยได้ซัพพอร์ตในวงนะคะ บอสโจยังได้บอกน้องก้อยชาลินีอีกว่า ให้ทำใจให้หนักแน่น ทุกที่ทุกหม้องมันมีอยู่แล้วปัญหาเล็กๆน้อยๆ อันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะพี่น้อง คนหมู่มากอยู่ไสบ่แตกต่างกันเลยนะคะ แต่บอสโจยังเว้าให้ความหวังแฟนคลับน้องก้อยชาลินีรวมถึงแฟนคลับวงสาวน้อย ที่ฮักน้องก้อย บ่แน่จักมื้อหนึ่งน้องก้อยอาจสิกลับมาที่วงสาวน้อยอีก แต่อาจสิกลับมาในนามวงคอนเสิร์ตสะเดิดแบนด์อาจสิมีแนวโน้มว่าเป็นไปได้บอสโจ ถึงเว้ามาแบบนั้นนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่ยังฮักน้องก้อยทุกท่าน รอเบิ่งกันค่ะว่า เรื่องนี้สิเป็นไปได้มากน้อยแค่ใด ช่วงน้องก้อยออกไปจากวง ทางวงกำลังปัง เพราะว่ามีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามา น้องก้อยถ้าบ่ออกไป ป่านนี้คงสิปังๆไปนำกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ ชะตาของคนมันมีเส้นที่เพิ่นเบื้องบนขีดเอาไว้ คนนี้ไปคนใหม่มา บางเรื่องบางอย่าง หรือว่าดวง ทุกการเปลี่ยนแปลงล้วนแต่เกิดจากชะตา ลิขิตมีส่วนให้เป็นไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอเว้าถึงน้องก้อยชาลินีกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดี มีความสุข ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ
สิ่งใดที่ทำบ่ดีที่ผ่านมาทั้งต่อหน้าและลับหลังนี่ขอขมาบอสกับซ้อนะคะว่าส่ำบ้านหนูหลังหนึ่งค่ะอยู่นี่หนึ่งปีที่ผ่านมาคนรู้จักก้อยชาลินีในนามสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อยู่ไสก็ฮักคือเก่า น้องคือเก่า
ในเมื่อน้องมาขอขมาเนาะอ้ายกับเอื้อยก็ให้อภัยซะก็ถือว่าที่ผ่านมาก็คือถือว่าที่ผ่านมาเนาะทางเส้นนี้ให้น้องหนักแน่นหนักแน่น ไม่แน่นะครับ วันเวลาอาจจะเป็นตัวจัดสรรเพิ่นอาจสิมาในนามก้อยเพชรบ้านแพงก็ได้นะครับ
อยู่ไสก็ฮักคือเก่า น้องคือเก่า